อัจฉริยะที่พูดได้หลายภาษา การแรปเป็นภาษาอังกฤษหรือเกาหลียากกว่ากัน ฟังคำตอบลิซ่า BLACKPINK คุณคิดอย่างไร ภาษาอังกฤษหรือเกาหลีที่ลิซ่า BLACKPINK เลือกว่าเป็นภาษาที่ยากสำหรับเธอในการแรป ลิซ่า ลลิษามโนบาลหรือลิซ่า BLACKPINK ขึ้นชื่อว่าเป็นอัจฉริยะที่พูดได้หลายภาษา ไทย อังกฤษ และเกาหลี ภาษาเหล่านี้ล้วนถูกใช้ในชีวิตประจำวันของเธอ เมื่อเธอพูดคุยที่ทำงานหรือที่บ้าน เธอยังสนทนาเป็นภาษาจีนกลาง และภาษาญี่ปุ่นได้ด้วย เธอเคยบอกว่า เธอเรียนรู้ที่จะพูดภาษาเกาหลีได้อย่างรวดเร็วเป็นประวัติการณ์ ต้องขอบคุณครูสอนเต้น YG Entertainment ที่ไม่หยุดยั้งของเธอ บังคับให้เธอพูดเฉพาะภาษาเกาหลีในระหว่างบทเรียนแต่ละบท ซึ่งเป็นงานที่ยากลำบากสำหรับคนที่เพิ่งย้ายมาอยู่ต่างประเทศ ในชั้นเรียนหนึ่งชั่วโมง เราพูดแต่ภาษาเกาหลีเท่านั้น ฉันไม่รู้ภาษาเกาหลีเลย แต่คุณครูพูดแต่ภาษาเกาหลีเท่านั้น ดังนั้นมันจึงยากจริงๆ ฉันคิดว่าเพราะเธอทำอย่างนั้น ฉันจึงสามารถพัฒนาได้อย่างรวดเร็ว หลายปีต่อมาเธอได้เพิ่มภาษาเกาหลีและภาษาอังกฤษเข้าไป ในรายการภาษาที่ใช้ได้คล่อง ในการให้สัมภาษณ์กับแซกซังโช ลิซ่าถูกถามคำถามที่น่าสนใจว่า การแรปเป็นภาษาอังกฤษหรือเกาหลียากกว่ากัน แฟนๆ ส่วนใหญ่อาจจะคาดหวังให้เธอเลือกภาษาอังกฤษ โดยพิจารณาจากความสามารถในการพูดภาษาเกาหลีของเธอ แต่กลับไม่เป็นเช่นนั้น ตามที่ลิซ่าบอก ยากพอๆกัน ฉันคิดว่าทั้งสองภาษา เพราะทั้งสองภาษานี้ไม่ใช่ภาษาแรกของฉัน ดังนั้นทั้งคู่ค่อนข้างยากสำหรับฉัน ท่อนแรปหลักของลิซ่าหลายท่อนในเพลงของ BLACKPINK นั้น เป็นภาษาอังกฤษเช่น As If It's Your Last Kick It และ Really ในขณะที่เพลงอื่นๆเป็นภาษาเกาหลีเช่น Love Sick Girl See You Late และ Playing with Fire โดยส่วนใหญ่เธอใช้ทั้งสองอย่างผสมกัน แม้ว่าเธอจะมีเวลาที่ยากลำบากในการเรียนภาษาเกาหลีและภาษาอังกฤษ แต่เธอก็ไม่เคยพลาดในทุกท่อนแรปของเธอ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ